สวัสดีค่ะ พบกับช่องชอบทำชอบเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะทำเบคอนพันเห็ดเข็มทอง ซอสหมาล่าฉ่ำๆค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เบคอน สามร้อย กรัม เห็ดเข็มทอง สามร้อย กรัม เนยเค็ม พริกหมาล่าเผ็ดตามชอบเลยค่ะ ซอสหอยนางรม สาม ช้อน น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อน น้ำมันงา หนึ่ง ช้อน แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำซอสหมาล่ากันก่อนค่ะ ใช้ซอสหอยนางรม สาม ช้อนค่ะ น้ำมันงา หนึ่ง ช้อนค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อน ผงปรุงรสเล็กน้อย พริกหมาล่าใส่ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยงาขาวค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน ถ้าเรารู้สึกว่ามันข้นเกินไป เราสามารถใส่น้ำต้มสุกได้หนึ่งช้อนค่ะ คราวนี้เราคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แค่นี้เราก็ได้ซอสหม่าล่าค่ะ ก่อนที่เราจะเอาเห็ดเข็มทองมาหั่น เราล้างน้ำให้สะอาดและตัดรากนะคะ หั่นให้ได้ชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ กำนี้ สามร้อย กรัม หั่นได้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพันให้ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพันกันเลยค่ะ เราจะเอาเบคอนในส่วนที่เป็นริ้วมัน ให้อยู่ตรงโคนของเห็ดเข็มทองกันนะคะ แล้วค่อยๆม้วน พอม้วนเสร็จก็จะใช้ไม้เสียบแบบยาว หรือจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ แต่ที่ใช้แบบยาวก็เพราะว่าสะดวกเวลาย่างค่ะ เราจะพันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ คราวนี้เราจะมาย่างกันในกระทะนะคะ เราเอาเนยลงไปทาก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะแล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับเบคอนของเราด้วยค่ะ ค่อยๆย่างด้วยไฟอ่อนนะคะ พอเหลืองด้านหนึ่งแล้วก็ค่อยๆพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ว่าเริ่มเหลืองได้ที่เราก็เตรียมนำซอสหม่าล่ามาทาได้เลยค่ะ ถ้าชอบฉ่ำก็ทาเยอะๆค่ะ หรือเราจะแบ่งส่วนหนึ่งไปเป็นน้ำจิ้มทานทีหลังก็ได้ค่ะ เราจะทาซอสทั้งสองด้านเลยนะคะ เราจะย่างแบบนี้จนหมด เสร็จแล้วเราเตรียมนำเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้เบคอนพันเห็ดเข็มทองซอสหมาล่าฉ่ำๆ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ